การเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกไม่มีความสุขขนาดนั้นนะ มันมีนักเตะที่เฮ้ยรอจะย้ายมาแมนยูไนเต็ดแค่ทีมเดียวโอเคแหละมันอาจจะมีกลุ่มนักเตะที่เขาทำผิดพลาดแต่ว่าคนที่ทำให้แฟนบอลมีความสุขนักเตะเหล่านั้นเขาก็ยังอยู่ ซีซั่นนั้นเนี่ยแมนยูไนเต็ดทำแต้มนำอาร์เซนอลทิ้งห่างมากคือยังไงก็ไม่น่าจะพลาดจากแชมป์พรีเมียร์ลีกและเกมนั้นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดมาร์คโอเวอร์มาร์สยิงประตูชัยแมนยูไนเต็ดแพ้คาบ้าน 0-1 สุดท้ายอาร์เซนอลแซงไปคว้าแชมป์ ไอปี 2008 เนี่ยนัดชิง UCL จำได้ว่าตอนยิงลูกโทษเนี่ยตัวชาไม่ขยับตัวเลยไม่ชาไปทั้งตัวเครียดมาก ซึ่งผมว่าความรู้สึกมันไม่ใช่แค่ผมที่เป็นแฟนแมนยูไนเต็ดมันคือความรักฟุตบอลในเชิงที่ว่าการที่เป็นแฟนทีมทีมหนึ่งเราอยู่กับทีมไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ชนะเสมอแพ้แล้วอยู่กับมันได้เข้าใจในอารมณ์ของมัน ในทุกผลการแข่งขันและทุกสถานะเราภูมิใจเราคือซัพพอร์เตอร์ที่อยู่กับทีมในทุกช่วงเวลา สวัสดีครับแนทจากช่องแล้วก็เพจดูบอลกับแนทครับผม ก็เป็นคนที่รักในข่าวฟุตบอลมาตั้งแต่เด็กเอาจริงๆก็คือตั้งแต่ประถมมัธยมก็ซื้อสตาร์ซ็อกเกอร์อ่าน มาตลอดอยู่แล้วครับเลิกเรียนปุ๊บเนี่ย เพื่อนๆคนอื่นก็อาจจะแบบกลับบ้านรอพ่อแม่มารับเราก็จะรีบวิ่งไปที่ร้านขายหนังสือพิมพ์เพื่อจะไปหาซ็อกเกอร์มาอ่านทีนี้พอโตขึ้นมาถึงช่วงมหาลัยเนี่ยณตอนนั้นมันจะมีเว็บไซต์ฟุตบอลที่ฮิตกันมากๆก็คือเว็บไซต์ Soccer Suck แล้วก็ตอนนั้นเขาก็เปิดให้ใครก็ได้นะครับที่สนใจเขียนบทความไปลงอะไรปรากฏว่าเราก็เขียนไป บทความหนึ่งตอนนั้นปี 2 แล้วก็ปรากฏว่าเขียนไปแล้วเราได้รับเลือกดีใจมากณเวลานั้นกับเด็กมหาลัยเนี่ยโอเคเขาก็ให้เราทำงาน ก็มีการ เขาเรียกว่าไงจ้างงานเราให้เขียนข่าวให้ช่วงนั้นเราดีใจมากเด็กอายุแค่นั้นน่ะไม่ถึง20แล้วแต่มีงานทำมันทำให้เราภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่าเรารักในการติดตามข่าวกีฬาเรารักในการทำข่าวฟุตบอล ครับจนกระทั่งเรียนจบมาเนี่ยก็ได้โอกาสครับเคยได้ไปทำงานที่ Hat-Trick Magazine แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้ไปเป็นผู้สื่อข่าวที่ช่อง 9 สมทก็เป็นประสบการณ์ที่ดีแต่ว่าในช่วงตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราวนเวียนอยู่ในชีวิตของการทำข่าวอยู่ตลอดเวลาชีวิตนี้ก็อยู่กับข่าวนะครับฉะนั้นก็จนกระทั่งมาถึงตอนที่ทำเพจทำช่องก็เราก็เซตตัวเองไว้ว่าเราอยากจะพยายามนำเสนอข่าวที่ถูกต้องที่สุดเท่าที่จะทำได้ให้กับผู้ฟังให้กับผู้อ่าน จริงๆฝัน มีหลายฝันนะครับหนึ่งในฝันนอกจากเรื่องของฟุตบอลก็คือตอนนั้นอยากเป็นนักดนตรีนักร้องแหละ ช่วงสมัยม.ต้นมีประกวดร้องเพลง เวทีหนึ่งแล้วเราก็ไปประกวดด้วยปรากฏว่าชนะแล้วก็พลิกชีวิตในช่วงนั้นเหมือนกันเพราะว่าหลังจากนั้นก็คือเราก็ได้โอกาสไป ทำวง กับเพื่อนที่โรงเรียนแล้วก็ไปประกวดวงดนตรีในช่วงม.ปลายจำได้ที่สุดแล้วก็เป็นประสบการณ์ครั้งสำคัญในชีวิตก็คือ Hot Wave Music Award ครั้งที่ 11 ตอนนั้นรอบชิงชนะเลิศของ Hot Wave Music Award ไปเล่นที่ Impact Arena เมืองทองธานีซึ่งก็คิดว่าชีวิตนี้คงไม่ได้ไปเล่นดนตรีร้องเพลงบนเวทีที่ Impact Arena อีกแล้ว <laughs> น่าจะเป็นครั้งเดียวนะครับซึ่งนั่นก็คือหนึ่งในความฝันของเราเพียงแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องมาเวทกันเนาะความฝันวัยเด็กในณเวลานั้นนะครับแต่ในความเป็นจริงมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่สุดท้ายเราก็มาค้นพบว่าเอ้ยแต่เราก็ชอบฟุตบอลนี่หว่าเราก็เลยไปทางสายเนี้ยเซตตัวเองว่าเราอยากจะทำในสิ่งที่เรารักประสบความสำเร็จหรือเปล่าเราไม่รู้แหละแต่ก็ได้ทำในแต่ละวันในสิ่งที่เราติดตามจนรู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตก็เลยทำมาตลอด แมตช์ที่หลงรักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด <laughs> มันจะค่อนข้างต่างจากคนอื่นหน่อยนึงนะเพราะปกติเนี่ยเราคาดว่าอย่างนั้นแล้วกันว่าเราจะหลงรักทีมที่เราเชียร์ในเกมที่เราชนะ แต่สำหรับผมมันต่างกันเกมแรกที่ผมดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นเกมนัดตัดสินแชมป์ซีซั่น 1997 ถึง 1998 แมนยูไนเต็ดเจออาร์เซนอลที่โอลด์แทรฟฟอร์ดซีซั่นนั้นเนี่ยแมนยูไนเต็ดทำแต้มนำอาร์เซนอลทิ้งห่างมากคือยังไงก็ไม่น่าจะพลาดจากแชมป์พรีเมียร์ลีกแต่สุดท้ายนะครับในช่วงประมาณ 2-3 เดือนโค้งสุดท้ายของซีซั่นแมนยูไนเต็ดทำแต้มหล่นเยอะแยะเลยแล้วเกมนั้นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดมาร์คโอเวอร์มาร์สยิงประตูชัยแมนยูไนเต็ดแพ้คาบ้าน 0-1 สุดท้ายอาร์เซนอลแซงไปคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและ FA คัพเป็นดับเบิลแชมป์แต่ว่าณเกมนั้นน่ะมันทำให้เราหลงรักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับส่วนที่รู้สึกว่ามันติดมาได้ยังไงหรือว่าแบบเฮ้ยเราตามมาขนาดนี้ได้ยังไงเกมก็มีส่วนสมัยก่อนมันจะมีเกมเนี่ย FIFA Road to World Cup 98 สมัยก่อนเลยแล้วก็มันก็ต้องเลือกทีมเล่นนะเราก็เลือกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะครับแล้วก็เล่นไปนั่นแหละพอเล่นในเกมปุ๊บมันก็ มาถึงการตามข่าวในชีวิตจริงด้วยแล้วก็ช่วงนั้นน่ะ มันยังไม่มีหรอก YouTube อ่ะไม่มีหรอกแพลตฟอร์มใหม่ๆเราก็จะตามได้จากพวก Star Soccer นิตยสารหนังสือพิมพ์แล้วมันก็มีนักเตะคนหนึ่งที่เราหลงรักเขาก็คือเดวิดเบคแฮมชอบเบคแฮมมากถึงขนาดที่ว่าแบบเกมที่แมนยูไนเต็ดเล่นและเบคแฮมลงสนาม ต่อให้ เช้าวันต่อไปเราเรียนหนังสือช่วงที่แบบร่างกายต้องเจริญเติบโตอ่ะพ่อแม่ให้นอนเร็วตื่นเช้าไปโรงเรียนเราแอบลงมาบอลเตะตี 1:45นะค่อยๆลุกจากเตียงเบาๆแง้มประตูออกเปิดทีวีข้างล่างดูบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกตอนนั้นเลยหลักๆก็คืออยากดูเบคแฮมแล้วพอชอบเบคแฮมแล้วก็ชอบนักเตะแมนยูไนเต็ดทั้งทีมด้วยนะครับแล้วก็มันก็นำมาสู่ซีซั่นที่อยู่ในความทรงจำของแฟนแมนยูไนเต็ดตลอดกาลก็คือทริปเปิลแชมป์ปี 98-99 แต่ว่าจุดเริ่มต้นของเรามันอยู่ที่ซีซั่น 97-98 มันมีหลายเกมมากนะที่เป็นแมตช์ความทรงจำตลอดกาลเพราะว่าจริงๆปี 2008 นัดชิง UCL นั้นเป็นนัดที่เราตั้งใจดูมากที่สุดอะเพราะว่าในมุมของแฟนแมนยูไนเต็ดเนี่ยการได้เข้าชิงแชมเปี้ยนส์ลีกในแต่ละครั้งอะมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากคือแมนยูไนเต็ดแม้กระทั่งในยุคเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันก็ตามที่ว่ากันว่าเป็นยุครุ่งเรืองนะแต่การแข่งขันในเวที UCL ไม่เคยง่ายนะครับหลายซีซั่นก็ตกรอบ 8 ทีมตก 16 ทีมฉะนั้นการเข้าชิงเนี่ยมันคือสิ่งที่สำคัญมากๆของแฟนบอลทุกคนมันเป็น moment ที่แบบไม่ว่าจะชิงแล้วแพ้หรือว่าชิงแล้วชนะเราจะโฟกัสที่เกมนั้นเป็นพิเศษ <coughs> ใส่หัวจิตหัวใจในการไปเชียร์มากที่สุดซึ่งเกมปี 98-99 อ่ะเราป.4 เด็กมากก็จำได้ว่าอยู่ใน moment ตอนที่โซชายิงอะแหละนะครับแต่ไอปี 2008เนี่ยเราโตพอแล้วตอนนั้นเราอยู่ปีหนึ่งจำได้ว่าตอนยิงลูกโทษเนี่ยตัวชาจริงๆอ่ะไม่รู้ใครเคยเป็นหรือเปล่าแบบยืนอยู่หน้าทีวีครับยืนแบบนั้นเลยนะแล้วก็ไม่ขยับตัวเลยไม่ชาไปทั้งตัวไม่มีความรู้สึกเครียดมากเพราะว่าณช่วงเวลานั้นเชลซีก็ต่อให้เป็นอาฟาร์มแกรนด์คุมในปีนั้นก็ตามแต่ว่านักเตะเชลซีในยุคนั้นดร็อกบาแลมพาร์ดเทอร์รี่นี่คือก็แกร่งมากการเจอเชลซีในช่วงเวลานั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยมันเป็นช่วงที่แมนยูไนเต็ดกับเชลซีขับเคี่ยวกันแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกเราก็ยืนตัวแข็งตลอดตอนยิงจุดโทษเนี่ยตอนที่โรนัลโดยิงติดเซฟปีเตอร์เช็คก็ใจตกไปที่ตาตุ่ม แต่ยอมรับว่าตอนที่เทอร์รี่ยิงไปชนเสาก็คือเชลซีคนที่ 5 ลูกนั้นเนี่ยก่อนจะยิงอ่ะรับสภาพแล้วแล้วก็คือก็เดาความรู้สึกตัวเองหลังจากนั้นไม่ออกเหมือนกันว่าเราจะรู้สึกเสียใจแค่ไหนถ้าสมมติลูกนั้นจอห์นเทอร์รี่ยิงเข้าไปมันคงจะรู้สึกผิดหวังมากๆแต่แบบพอเทอร์รี่ยิงชนเสาปุ๊บอ้าวยังต่อว่ะมันยังไม่จบเว้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ยังไม่แน่ใจว่ายูไนเต็ดจะชนะหรือเปล่าไม่คุยกับใครเลยตอนนั้นก็มีคุณแม่คนในครอบครัวก็มาอยู่ข้างๆแต่ตอนนั้นเราไม่สนใจใครทั้งนั้นอยู่แต่หน้าจออย่างเดียวแล้วจำได้ว่าพอเอ็ดวินฟานเดอร์ซาเซฟลูกจุดโทษของนิโคลัส อเนลกาโห จังหวะเซฟปุ๊บเรา แบบ ไม่เคยดีใจกับ moment ในฟุตบอลนอกจากไปดูที่สนามเองนะครับนี่คือ moment ที่ดูบอลหน้าทีวีแล้วดีใจที่สุดในชีวิตนี่คือ moment ที่เรารู้สึกว่าเรามีความสุขกับฟุตบอลมากที่สุดครับ แต่จริงๆทุกชัยชนะของแมนยูไนเต็ดอ่ะมันก็ happy ไปคนละแบบนะแต่ละปีมันก็จะมี story ในแบบของมันแม้ว่าพักหลังๆเนี่ย story เหล่านั้นมันจะมีไม่เยอะแต่ว่ามันทำไงได้มันก็รักไปแล้วเชียร์ไปแล้วเราก็เข้าใจว่าฟุตบอลมันมีทั้งช่วงที่ขึ้นแล้วก็ช่วงที่ลงมันอาจจะอยู่ในช่วงที่ลงนานหน่อยลงบ้างขึ้นบ้างแต่ว่าบางทีแค่เรามีความสุขกับการได้ดูทีมลงเตะในแต่ละสัปดาห์หรือว่าแค่เห็นทีมชนะในแต่ละเกมแค่นี้ก็ happy แล้วครับเพราะสุดท้ายเราคือแฟนบอล มันก็ต้องทำอะครับ เพราะมันคือสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำแต่เชิงลบอะในวันใดวันหนึ่งที่บางอย่างมันพาให้ลบเกินไปเราก็อาจจะ โอเคเว้ยมันมีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นนะอย่างเช่นตอนนี้จุดที่อัดเทปเนี่ยมีประเด็นเจดอนซานโชมีประเด็นแอนโทนีแต่อยู่วันหนึ่งเราทำไลฟ์ขึ้นมาอันนึงแล้วก็บอกว่าเฮ้ยการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกไม่มีความสุขขนาดนั้นนะ มันมีนักเตะอีกหลายคนที่แบบเฮ้ยเป็นตัวอย่างที่ดีในห้องแต่งตัวนะทำให้เรามีความสุขมันมีนักเตะที่เฮ้ยรอจะย้ายมาแมนยูไนเต็ดแค่ทีมเดียวโซเฟียนอัมราบัตนี้ราสมุสฮอยลุนอย่างนี้โอเคแหละมันอาจจะมีกลุ่มนักเตะที่เขาทำผิดพลาดแต่ว่าคนที่ทำให้แฟนบอลมีความสุขนักเตะเหล่านั้นเขาก็ยังอยู่เขาก็ยังซ้อมหนักแล้วก็พร้อมที่จะสร้างความสุขให้กับเราอยู่เสมอเมื่อถึงแมตช์ถัดไปแมตช์ถัดไปถ้าสมมติไม่ชนะอีกก็แล้วไงล่ะก็เชียร์ต่อแล้วพอเกมที่ชนะเราก็มันมีความสุขด้วยกันบางทีเรารอ moment นั้น moment ที่แบบ ชนะแล้วเว้ยชนะแล้ว yes ดีใจกับตัวเองหน้ากระจกมองตัวเองหน้ากระจกใส่เสื้อแมนยูไนเต็ดโคตรภูมิใจที่เชียร์ทีมเนี่ยซึ่งผมว่าความรู้สึกมันไม่ใช่แค่ผมที่เป็นแฟนแมนยูไนเต็ดมันคือความรักฟุตบอลในเชิงที่ว่าไม่ว่าคุณจะเป็นแฟน Liverpool แฟนอาร์เซนอลแฟนทีมไหนก็ตามการที่เป็นแฟนทีมทีมหนึ่งเราอยู่กับทีมไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ชนะเสมอแพ้แล้วอยู่กับมันได้เข้าใจในอารมณ์ของมัน ในทุกผลการแข่งขันและทุกสถานะเราภูมิใจนะเราคือ supporter ที่อยู่กับทีมในทุกช่วงเวลา ให้การรู้จักชีวิตมั้งครับสำหรับผมซึ่งชีวิตตรงนี้มันไม่ได้หมายความว่าแบบชีวิตเรานะ เพราะสุดท้ายเราก็คือแค่คนคนหนึ่งเป็นแฟนบอลคนหนึ่งที่นำข่าวที่มีมานำเสนอแต่ขณะเดียวกันเราได้เรียนรู้ว่ามันก็พ้องจากคำถามที่แล้วครับว่าฟุตบอลมันก็มีขึ้นมีลงเราแค่เรียนรู้ครับว่าชีวิตเราบางทีมันก็วันหนึ่งมันก็เป็นวัน lucky day ของเราบางวันมันก็ทำอะไรก็ ดูไม่ดีไปทั้งหมดเลยมันแค่สอนให้เราเรียนรู้ชีวิตแต่สุดท้ายก็คือมันก็เหมือนกันนะครับชีวิตคนสมมติวันที่คุณเจออะไรแย่ๆมาทั้งหมดเลยโหหดหู่แม่งวันต่อไปยังไงดีวะแต่ก็บอกตัวเองตลอดก่อนจะนอนหลับในวันนั้นเฮ้ยพรุ่งนี้มันต้องดีขึ้นสิวะเชื่อมั่นว่ามันต้องดีขึ้นเว้ยมีศรัทธาในวันต่อไปตื่นเช้ามาทำในสิ่งที่เราทำได้แล้วก็ทำให้เต็มที่เหมือนนักฟุตบอลนะครับแพ้เกมที่แล้วเกมต่อไปก็เอาใหม่วะมันคือชีวิตอะส่วนสิ่งที่ทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นช่องหรือเพจส่วนหนึ่งก็ต้องขอบคุณ อย่างเช่นถ้าเป็นดูกับนะก็คือ community ที่อยู่ด้วยกันมาขอบคุณที่ทุกคนที่มาสนับสนุนหรือว่ามาร่วมชุมชนนี้คือเราไม่ได้บอกว่าเราแบบ เป็น เจ้าของช่องหรืออะไรต่างๆพูดตลอดว่าเฮ้ยทุกคนเป็นเจ้าของร่วมกันเพราะว่ามันคือ community ของเราเพราะว่าถ้าไม่มีคนที่มาติดตามมันก็จะไม่มีเราที่เป็นคนที่คอยนำเสนอข้อมูลให้เพราะสุดท้ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผมหรือว่าแฟนช่องแฟนเพจเราก็ดูฟุตบอลเหมือนกันรักฟุตบอลเหมือนกันข้อมูลบางอย่างเราอาจจะนำเสนอผิดพลาดก็แฟนช่องแฟนเพจที่เขาติดตามมากกว่าหรือว่ามีมุมมองที่แตกต่างก็นำเสนอแลกเปลี่ยนกันได้ สุดท้ายมันก็คือการที่ เรารักฟุตบอลมากจนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แล้วก็อยู่กับสิ่งนั้นจน มันแยกจากกันไม่ได้ครับ ครับที่พูดคุยกันไปนะครับก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ งาน Footballista on Stage ครั้งที่ 3 นะครับวันที่ 29 ตุลาคมนะครับก็ มาเจอกันได้ แล้วก็จะมีเรื่องราวอะไรหลาย ๆ อย่างที่ผมอาจจะอยากแลกเปลี่ยนนำเสนอให้กับแฟนช่องแฟนเพจ Mainstand แล้วก็แฟนฟุตบอลทุกท่านมากกว่านี้แน่ ๆ นะครับ อย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะครับในงาน Footballista on Stage ครั้งที่ 3 นะครับในวันที่ 29 ตุลาคมนี้นะครับ